อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนวิธีการแปรงฟันนะคะแบบ scrub technique นะหรือที่ เขาเรียกกันส่วนใหญ่ก็คือแบบถูไปถูมาแบบสั้นๆนั่นเองนะคะซึ่งการแปรงฟันแบบลักษณะนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสองปีนะคะหรือว่าใครที่ยังมีฟันน้ำนมขึ้นอยู่เนาะหรือคนที่อยู่ประมาณสักป หนึ่งถึงป หกแบบนี้ค่ะหรือจะเป็นผู้สูงอายุก็ได้นะคะที่ข้อมือไม่ดีไม่สามารถใช้วิธีการขยับปัดได้นะคะก็สามารถใช้วิธีการแปรงแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะมันจะง่ายกว่าการที่แปรงแบบขยับปัดนะคะแต่ถ้าใครขยับปัดได้ก็แนะนำเป็นแบบวิธีการขยับปัดนะเพราะอย่างนั้นจะทำความสะอาดได้ดีกว่าเนาะอ่ะมาดูวิธีการแปรงฟันกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะการแปรงฟันเนี่ยอยากให้แปรงเป็นระบบนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ฟันด้านบนนะคะด้านนอกก่อนแล้วก็ไล่ลงมานะคะเป็นด้านล่างด้านนอกนะคะจากนั้นนะก็แปรงเป็นด้านในนะคะด้านในพอเสร็จจากด้านในเสร็จให้แปรงด้านบดเคี้ยวนะคะเราจะได้แปรงครบทุกซี่ทุกด้านนะคะไม่หลงลืมด้านใดด้านหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราแปรงด้านบนบ้างด้านล่างบ้างแบบนี้นะคะอาจจะทำให้แปรงไม่สะอาดทั่วทุก ซี่ในช่องปากนะคะะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะให้เราเนี่ยเลือกขนแปรงนะคะขนแปรงเนี่ยก็คือจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแต่ขอให้มีลักษณะขนที่นุ่มนะคะแล้วก็ควรเปลี่ยนแปลงทุกสามเดือนนะคะ ให้เราวางขนแปรงนะคะวิธีการแปรงฟันวางขนแปรงให้ขนานกับตัวฟันแบบนี้นะคะให้ทุกส่วนของขนแปรงเนี่ยอยู่บนตัวฟันแบบนี้อ่ะจากนั้นนะคะให้ถูไปถูมาสั้นๆค่ะถูไปถูมาสั้นๆเนาะเราจะเห็นว่าเวลาเราขยับไปมาอย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้เห็นไหมคะเราขยับไปมาเนี่ยขยับสั้นๆนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง ซี่เท่านั้นนะคะใครที่เคยแบบขยับไปมายาวๆแบบนี้ให้เปลี่ยนใหม่เนาะให้ขยับสั้นๆแบบนี้พอ นะคะควบคุม อ่าควบคุมซี่ฟัน หนึ่งถึงสอง ซี่พอนะคะประมาณสิบครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเลยทำอย่างนี้นะคะประมาณสิบครั้งเหมือนกัน อ่ะพอครบสิบครั้งก็ค่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมคะเวลาขยับเนี่ยมันคุมประมาณหนึ่งสองซี่เท่านั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะคราวนี้พอเราแปรงด้านนอกด้านบนเสร็จนะคะให้เราเนี่ยมาแปรงด้านนอกของด้านล่างกันบ้างนะคะก็เหมือนเดิมเลยเนาะวางขนแปรงนะคะให้ขนแปรงทั้งหมดเนี่ยอยู่บนผิวฟันแบบนี้แล้วก็ขยับไปมาสั้นๆค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะพอแปรงด้านนอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะด้านนอกเนาะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ ให้เราเนี่ยแปรงด้านในด้วยนะคะ ด้านในก็คือด้านที่มันติดกับลิ้นตรงนี้อะค่ะ ด้านในวิธีการแปรงก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือวางขนแปรงทั้งหมดเนี่ยให้อยู่บนผิวฟันแบบนี้นะ จากนั้นก็ถูไปถูมานะคะสั้นๆเนาะ
ถามต้นหอมสาว
อ่ะประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
เออต้นหอมก็มีตะกี้อ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
เออ
สิบ นะคะบริเวณฟันฟันกรามตรงนี้นะคะ
ลองลองเรียกดูต้นหอมสิ
แต่ถ้าพอถึงบริเวณฟันหน้า ฟันหน้าก็คือฟันเขี้ยวถึงฟันเขี้ยวตรงนี้นะ ให้เราเนี่ยวางขนแปรงตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ถูไล่ทีละซี่เลยเนาะ บริเวณฟันหน้าค่ะ มันจะมีส่วนโค้งนะคะ ก็จะแนะนำให้วางขนแปรงตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ถูทีละซี่เลยประมาณสิบครั้งเหมือนกันนะ บริเวณฟันหน้าเนาะ หลังจากนั้นก็มาเป็นบริเวณฟันกรามนะคะ เราก็วางขนแปรงเอียงเหมือนเดิมนะคะ ประมาณสิบครั้งแบบนี้นะคะ ฟันล่างก็เช่นเดียวกันนะ ฟันกรามบริเวณฟันหลังแล้วก็วางขนแปรงนอนอย่างนี้นะคะ ถูไปถูมาประมาณสิบครั้ง ถูสั้นๆพอเนาะ อะพอถึงฟันหน้านะคะ เราก็วางขนแปรงตั้งขึ้น แล้วก็ถูทีละซี่เลย สำหรับฟันหน้านะคะ วางตั้งขึ้นแบบนี้ให้ตัวขนแปรงเนี่ยสัมผัสกับผิวฟันนะคะ พอถึงฟันกรามนะคะ เราก็วางขนแปรงนอนลงเนาะแล้วก็ถูไปถูมาสั้นๆแบบนี้ ประมาณสิบครั้งอ่ะคราวนี้นะคะ เราแปรงทั้งด้านนอกด้านในเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อีกด้านที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือด้านบดเคี้ยวนะคะ ด้านบดเคี้ยวก็คือด้านบนตรงนี้ค่ะ ด้านบดเคี้ยวนะคะ เป็นด้านที่แปรงง่ายที่สุดเนาะแต่ก็มีโอกาสที่ผุมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแปรงไม่ถึงซี่ด้านในนะคะ วิธีการแปรงนะคะ ให้เราเนี่ยเอาแปรงสีฟันเนี่ยเข้าไปนะคะ บนตัวฟันแบบนี้นะ ถ้าใครเนี่ยไม่สามารถเห็นซี่ในสุดก็ให้ส่องกระจกเวลาแปรงฟันก็ได้เนาะ แล้วก็ถูไปถูมานะคะ ถูสั้นๆพอนะ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทางด้านบน ทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนก็เช่นเดียวกันเนาะ ถูสั้นๆพอนะคะ ไม่ต้องถูยาวนะ แค่นี้ค่ะเนาะวิธีการแปรงฟันนะคะ วิธีนี้นะคะสามารถผู้ปกครองเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้นะคะ แปรงให้กับลูกหลานที่ยังเล็กอยู่ก็ได้นะคะ เป็นวิธีการที่แปรงถูไปถูมาแบบนี้ได้เลยเนาะมันจะเป็นวิธีการที่ ง่ายนะคะสำหรับการแปรงฟันนะค่ะพอแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะแปรงลิ้นกันด้วยนะคะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการแปรงฟันนะคะ แบบง่ายเนาะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย